นี่คือเหตุการณ์รบทางเรือระหว่างข้าศึกที่เป็นชาติมหาอำนาจกับทหารเรือไทยที่ต่อสู้ปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนด้วยความกล้าหาญทรหดอดทน จนแม้แต่ราชศัตรูยังให้การยอมรับและยกย่องถึงน้ำใจชายชาติทหารที่พร้อมเสียสละเพื่อประเทศชาติ อันเป็นการกระทำอันมีเกียรติและกล้าหาญยิ่ง ในขณะที่สงครามโลกครั้งที่สองกำลังดำเนินอยู่นั้น ฝรั่งเศส ต้องการที่จะประกาศสงครามกับเยอรมัน และขอให้รัฐบาลไทย ทำสัญญาไม่รุกรานกันทางแหลมอินโดจีน ซึ่งรัฐบาลไทยก็ยินดีที่จะปฏิบัติตาม โดยมีข้อแม้ให้ฝรั่งเศสปรับปรุงเส้นแบ่งเขตแดนให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ โดยฝ่ายไทยเสนอให้ถือแนวร่องน้ำลึกเป็นเกณฑ์ และให้ฝรั่งเศสคืนดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงที่ยึดไปให้แก่ไทย แต่ปรากฏว่าการเจรจาครั้งนี้ ไม่เป็นผลสำเร็จ จากความล้มเหลวของการเจรจาในครั้งนั้น ทำให้ราษฎรไทยเกิดความไม่พอใจและออกมาเดินขบวนเพื่อเรียกร้องเอาดินแดนที่สูญเสียไปกลับคืนมา เมื่อไม่สามารถตกลงกันได้โดยสันติวิธี ฝรั่งเศสจึงได้โจมตีประเทศไทยก่อน โดยส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2483 อันเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สู้รบที่ได้ลุกลามไปตามจังหวัดชายแดนอินโดจีนจนกลายเป็นกรณีพิพาทอินโดจีน ในวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2484 ฝรั่งเศสได้ส่งกำลังทางเรือส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในอินโดจีนเข้ามาในน่านน้ำไทยทางด้านเกาะช้างจังหวัดตรัง เพื่อหมายที่จะระดมยิงหัวเมืองชายทะเลทางภาคตะวันออกของประเทศไทย เช้ามืดของวันถัดมาโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า เรือข้าศึกฝรั่งเศส7 ลำนำโดยเรือลาดตระเวนลามอตปิเก้ได้อาศัยความมืดและความเร็วเข้าจู่โจมแบบฉับพลันเข้ามาในน่านน้ำไทย เรือรบทั้ง3 ลำของไทยคือเรือหลวงธนบุรีซึ่งประจำการอยู่บริเวณเกาะลิ่มเรือหลวงชลบุรีและเรือหลวงสงขลาซึ่งประจำการอยู่ที่อ่าวสลักเพชร ต่างตกอยู่ในความเสียเปรียบเป็นอย่างมากด้วยน้ำหนักของเรือทั้งสามรวมกันก็ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเรือลามอตปิเก้เพียงลำเดียว เรือฝ่ายข้าศึกได้ระดมยิงอาคารบนเกาะงาบและเรือตอร์ปิโด2 ลำของไทยอย่างหนักหน่วง เรือหลวงสงขลายิงต่อสู้จนจมลง เรือหลวงชลบุรีก็ต่อสู้จนได้รับความเสียหายหนักต้องสละเรือ ส่วนเรือหลวงธนบุรีเมื่อเห็นเรือลามอตปิเก้แล่นเข้ามา จึงหันเรือเข้าต่อสู้ขัดขวาง กระสุนของข้าศึกถูกใต้สะพานเดินเรือ และระเบิดเข้าไปในหอบังคับการทำให้ทหารภายในหอบังคับการ รวมทั้งผู้บังคับการเรือเสียชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน กระสุนของเรือหลวงธนบุรีก็ตกไปถูกบริเวณท้ายเรือลามอตปิเก้จนเกิดไฟลุกวาบ ท้ายเรือหักห้อยลงมา ผลจากการถูกระดมยิงอย่างหนัก ทำให้เรือหลวงธนบุรีเสียการทรงตัว แต่กลับมีกำลังใจขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้ยินเสียงเครื่องบินดังขึ้นเหนือเรือ ต่างนึกดีใจด้วยคิดว่าเป็นเสียงเครื่องบินของฝ่ายไทยที่มาทำการช่วยเหลือ แต่เหตุการณ์กลับพลิกผัน เสียงระเบิดจากเครื่องบินรบฝรั่งเศสดังสนั่นขึ้นบนเรืออีกครั้ง ก่อให้เกิดความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ เกิดเพลิงไหม้หนักขึ้นและมีทหารบาดเจ็บล้มตายลงอีกเป็นจำนวนมาก แต่อย่างไรก็ตามปืนป้อมของเรือหลวงธนบุรีก็ยังคงทำการยิงโต้ตอบอย่างหนักอยู่ตลอดเวลาสร้างความเสียหายให้กับข้าศึกจนต้องล่าถอยหันหนีกลับออกไปในที่สุด ทหารที่เหลืออยู่บนเรือหลวงธนบุรีต่างพยายามอย่างหนักที่จะดับไฟที่ไหม้บนเรืออย่างมิเห็นแก่เหน็ดเหนื่อย บ้างก็ช่วยกันลำเลียงทหารที่ได้รับบาดเจ็บลงสู่เรือหลวงช้างที่เข้าให้ความช่วยเหลือ แต่ในที่สุด เรือหลวงธนบุรีซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติอย่างสมเกียรติด้วยความทรหดก็ค่อยๆจมลงสู่อ้อมกอดของท้องทะเลตราด ไทยสูญเสียทหารหาญจากการรบครั้งนี้รวมทั้งสิ้น 36 นาย ฝรั่งเศสได้กล่าวถึงการรบครั้งนี้ดังปรากฏในวิทยุกระจายเสียงที่สถานีไส้ง่อนในอีก2 วันหลังเหตุการณ์ว่า เราจะลืมเสียไม่ได้ที่จะสรรเสริญการต่อสู้อย่างทรหดกล้าหาญของทหารเรือไทยเราขอน้อมเคารพพวกทหารเรือไทยที่ได้สิ้นชีพในการต่อสู้จนถึงที่สุดอย่างสมเกียรติทหารเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนของเขาด้วย ยุทธนาวีที่เกาะช้างจึงนับว่าเป็นการรบทางเรือตามแบบยุทธวิธีสมัยใหม่อย่างสมเกียรติ แม้ฝ่ายไทยจะเสียเปรียบข้าศึกซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจ และมีกำลังทางการรบที่พร้อมกว่าแต่ก็สามารถยืนหยัดต่อสู้จนทำให้เรือของข้าศึกได้รับความเสียหายและถอยร่นกำลังออกไปจากน่านน้ำไทย เกียรติภูมิของเหล่าทหารหาญผู้กล้าในครั้งนี้ควรค่าอย่างยิ่งที่จะได้รับการบันทึกไว้เพื่อเป็นประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิของชาติไทยสืบไป